ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูที่ดินราคาถูกๆนะครับไร่ละ 140,000 บาทนะครับอยู่ที่ตำบลบ้านกับอำเภอ หนองโดนจังหวัดสระบุรี 25 ไร่ครึ่งนะฮะ เป็นบ้านสวนนะครับเป็นบ้านที่แบบไม่ได้สร้างถาวรเนาะ ก็จะเป็น เราเน้นสวนเน้นพื้นที่แล้วกันเนี่ยไอ้บริเวณที่เป็นสวนทั้งหมดเป็นร่องน้ำทั้งหมดเนี่ย ขวามือนี่ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะครับติดถนนหน้ากว้าง200กว่าเมตรนะครับแปลงนี้ นี่ราคามันถูกเนี่ยนี่ก็ใช่นะไอ้ตรงแดงๆเนี่ยเขาขุดร่องสวนร่องสระไว้นะครับ หน้าติดถนน200กว่าเมตรนะฮะมันเป็นสวนผสมนะครับมีมะพร้าวน้ำหอมมีชะอมมีมะม่วง มีบ้านน็อกดาวน์สร้างไว้ชั่วคราวไว้ 3-4 หลัง ข้อเสียมันก็มีนะฮะข้างหน้านี่เป็นถนนลูกรังไฟฟ้าประปาไม่มีนะฮะปัจจุบันมีคนเฝ้าอยู่ใช้โซลาร์เซลล์ใช้โมแบตเตอรี่เอานะครับอยู่ที่ท่านนะฮะ ว่าจะ ลงทุนเพิ่มไหมถ้าไม่ลงทุนเพิ่มก็ใช้แบตเตอรี่หรือโซลาร์เซลล์ก็ได้เนี่ยไอ้บ้านที่เป็นหลังเนี่ยเขาทำเป็น ที่นอนที่พักผ่อน สวยนะครับมะพร้าวน้ำหอมนี่เต็มเลยนะครับ นี่สระอย่างน้อยมี4ลูกแล้วขุดเป็นร่องสวนหมดแล้วนะฮะ มะม่วงมะละกอมะพร้าว อยากให้มาชมนะครับแปลงนี้อยากให้มาชมจริงๆนะครับราคามันถูกไร่ละ 140,000 บาทพร้อมโอนด้วยนะ ในสระท่านก็เลี้ยงปลาเลี้ยง กบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้หมดนะครับนี่ มันติดถนนไม่ใช่ที่ตาบอดเนี่ยคือเสร็จสุดคันที่เราเลยนะฮะดูเลยรอบข้างมันเป็นท้องนาทั้งหมดนะฮะ น้ำดีนะครับ ข้อเสียอย่างที่ผมบอกไปว่าไฟฟ้าประปายังมาไม่ถึงถนนหน้าที่เป็นถนนลูกรังนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่ชอบ แบบชีวิตสันโดษชอบแบบเกษตรแบบพอเพียง ท่านจะอะแดปทำอย่างอื่นก็ได้นะฮะนี่ให้ดูรูปเต็มๆกันเลยนู่นแล้วของเราสุดที่แดงๆเลยนะครับ เห็นหมู่บ้านไหมหมู่บ้านอยู่ไกลๆประมาณ2 กิโลครึ่งเกือบ3 กิโลแหละอ่ะ เนี่ยท่านไม่ต้องลงทุนทำอะไรละ ถ้าขยายเขตไฟฟ้ามันก็หลายตังค์อยู่นะครับแต่ถ้าใช้โซลาร์เซลล์มันก็ประหยัดหน่อยนะอยู่ที่ความคิดของท่านเนาะ เอาเป็นว่าอยากให้มาชมจริงๆนะครับแปลงนี้อยู่ที่ตำบลบ้านกับอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี 25 ไร่ 2 งานกว่าๆราคาไร่ละ 140,000 บาทไม่ผิดนะฮะท่านฟังไม่ผิดราคาไร่ละ 140,000 บาทถ้าท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามานะฮะหรือ โทรสอบถามโดยตรงก็ได้หรือ @BOY8 นะครับสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย เราพบกันหน้าที่ดินแปลงนี้นะฮะถูกคุ้มดี โอเคนะครับแล้วพบกันนะครับผมสวัสดีครับ